ตัวนาง ผอมมากสวยมาก เอามา ห้าสี่สามเปิดมาแบบสวยๆนะจ๊ะ
ฟิวเจอร์ไปพักนะจ๊ะ
อ่า
พี่แก้มเอ่อแหวกกลางอีกนิดนึงหนูหนูดูกระดานเคาน์เตอร์
ขยับซ้ายนิดนึง เออ มันมีไฟสองดวงอยู่ข้างล่างนั่นน่ะแก้มอยู่ระหว่าง
ค่ะเส้นนี้ค่ะ
เออประมาณนั้น
ค่ะ
นับห้าสี่สามสอง
หยุดหยุดหยุด เปิดม่านแล้วเดินออกมาแค่ก้าวเดียวแล้วหยุดเมื่อกี้เดินมาไกลไป กล้องกล้องซูมได้จ้ะที่รัก
ค่ะ <laughs> งั้นหนูอยู่ใกล้ๆเลยก็ได้ค่ะ
เออ ใช่
ไฮรินเหรอไฮรินชอบกินสับปะรด
พอไหมห้าค่ะ
พร้อมค่ะ
สี่ สาม สอง
โอเคคัดค่ะ
โอเค เสร็จจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ